คอเอียง หันไม่ถนัด เกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดไหน เคยไหมคะ ตื่นเช้ามาแล้ว คอเอียง หันซ้ายขวาไม่ถนัด เจ็บตึงไปทั้งคอและบ่า อาการนี้ไม่ได้มาจากนอนตกหมอนอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อคอสำคัญ 2 มัด 1. กล้ามเนื้อ SCM อยู่ด้านหน้าข้างลำคอ ทำหน้าที่หมุนศีรษะและก้มคอ ถ้าเกร็งหรืออักเสบ จะทำให้คอเอียง หมุนคอแล้วเจ็บ ร้าวไปถึงขมับหรือเบ้าตา 2. กล้ามเนื้อ levator scapulae อยู่ด้านหลังคอ เชื่อมจากคอถึงสะบัก ทำหน้าที่ยกไหล่และช่วยพยุงคอ ถ้าเกร็งมักทำให้คอตึง คอหันไม่สุด และปวดร้าวไปถึงสะบักหรือไหล่ อาการที่สังเกตได้คือ คอเอียง หันศีรษะลำบาก ปวดร้าวจากคอไปถึงหัวไหล่ ก้มเงยคอแล้วตึง ปวดศีรษะร่วมด้วยในบางครั้ง แนวทางดูแลเบื้องต้น การประคบอุ่นเพื่อลดการเกร็ง การยืดเหยียดเบาๆ ของกล้ามเนื้อคอ การหลีกเลี่ยงการก้มเงยคอนานเกินไป ที่ Siri Care Center เรามีเทคนิคเฉพาะในการฟื้นฟูเช่น การกัวซา เพื่อคลายพังผืดและการเกร็งของกล้ามเนื้อ การกดจุดบวกขยี้เส้น เพื่อปรับสมดุลการทำงานของคอและบ่า ช่วยให้คอขยับได้คล่องขึ้น ลดอาการปวดร้าวและเอียงคอ หากคุณกำลังเจอคอเอียง หันไม่ถนัด อย่าปล่อยให้อาการหนักขึ้นนะคะ เพราะนั่นคือสัญญาณเตือนว่ากล้ามเนื้อคอสองมัดนี้กำลังร้องขอการดูแลแล้วล่ะค่ะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ